วาระที่สองนะคะพิจารณารับทราบรายงานประจำปีสองห้าสองหก สองห้าห้าหกของคณะกรรมการค่ะ รายงานประจำปีเนี่ยได้ส่งมอบทางดิสนะคะหรือ ท่านผู้ถือหุ้นที่ต้องการขอเราก็ได้ส่งมอบเป็นเอกสารให้นะคะ มีท่านผู้ถือหุ้นมีคำถามไหมคะ ในรายงานประจำปีนะคะ
ยังยังไม่ได้อ่านเลย <laughs> เพิ่งได้รับสดๆเอ่อ เป็นเป็นถามแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะฮะ คือคือว่าปีที่แล้วเห็นมีแจ้งว่า มีสัมปทาน ไร่ที่จะครบประมาณครึ่งหนึ่งหมดอายุสัมปทานนะฮะปีนี้ตกลงได้มีการต่อไปหรือยังแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าครบไปแล้วครึ่งหนึ่ง เห็นปีที่แล้วมีซื้อที่ดินเพิ่มใช่ไหมครับแล้วตัวที่ดินเพิ่มตัวนั้นเริ่ม นำมาใช้แล้วก็ได้ผลผลิตอะไรกันหรือยังคำถามแรกครับ
เอ่ออันนั้นนี่เป็นของบริษัทย่อยนะคะไม่ใช่ของบริษัทล่ำสูง เป็นของบริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์ม
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เอ่อสัมปทานที่จะหมดอายุเนี่ยของเอ่อยูพอยต์นะคะ เอ่อมีสองแปลงแปลงหนึ่งเป็นที่ของราชพัสดุนะคะซึ่งจะหมดวันที่แปดกรกฎาคมนี้ เอ่อสัมปทานตัวนี้เนี่ยเราได้เอ่อเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเอ่อ เอ่อกรมธนารักษ์แล้วนะคะ โดยที่จะจัดสรรกลับมาให้เราครึ่งหนึ่งนะคะก็คือ สี่พัน ไร่ นะคะอันนี้เนี่ย มีเอกสารเซ็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิ่งที่เราต้องตามต่อไปก็คือต้องไปตามสัญญา นะคะกับทางกรมธนารักษ์นะคะส่วนอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นที่ชัยบุรีเป็นสัญญากับกรมป่าไม้นะคะแปลงนี้จะหมดอายุสิ้นปีนี้นะคะ แปลงนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการติดต่ออยู่เนื่องจากว่า จากสถานการณ์ รัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่มีคนจะทำอะไรได้บ้างนัก นะคะอันนี้เรากำลังเร่งดำเนินการติดตามอยู่นะคะ ก็เราคาดนะคะเราหวังว่าเราจะได้กลับมาครึ่งหนึ่งนะคะ เราหวังว่าเราจะได้กลับมาครึ่งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ต้องทุ่นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้อยู่นะคะ
ได้ได้ครึ่งหนึ่งจากกี่พันไร่ครับหรือว่ายังไงครับ
เอ่อครึ่งหนึ่งจากที่คุณปลูกอยู่นะคะ
ครับ
สัมปทานตรงนี้เนี่ยอย่างชัยบุรีเนี่ยเรามีสัมปทาน สองหมื่น แต่เราปลูกปลูกได้
ครับ
หมื่นสองพัน
ฮะ
นะคะเหตุผลที่ปลูกได้ หมื่นสองพัน ก็คือตอนที่เขาให้สัมปทานเขาไม่รู้หรอกว่าตรงนี้เนี่ยมีชาวบ้านอยู่หรือไม่อยู่ นะคะถ้ามีชาวบ้านอยู่คุณก็ไปไล่ที่เขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ตอนนั้นน่ะณขณะนั้นเนี่ยเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาปลูกได้อยู่ หมื่นสองพัน ไร่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลับมาเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือ หกพัน ไร่ค่ะ นะคะแล้วก็ที่ดินที่ไปซื้อมาเนี่ยนะคะก็ด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าพื้นที่เนี่ยสัมปทานเราก็ใกล้หมดนะคะเราก็เลยปีที่แล้วเนี่ยยูพอยต์ก็ไปซื้อที่ดินมา หนึ่งพันหกร้อย ไร่นะคะ พื้นที่เนี่ยมันมีบางส่วนที่เป็นปาล์มนะคะมีปาล์มอยู่แต่มันเป็นปาล์มที่อายุแก่แล้วกับเขาล้มปาล์มเตรียมที่จะปลูกนะคะอันนี้เราจะเริ่มปลูกปีนี้ ส่วนปาล์มแก่เนี่ยเนื่องจาก สวนแปลงนี้เนี่ยเขาปลูกต่างกับเรา ปกติเนี่ยเราปลูกเนี่ยระยะห่างเนี่ยมันเป็นเก้าคูณเก้าเขาปลูกสิบสองคูณสิบสองระยะห่างระหว่างต้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นปาล์มของเขาเนี่ยเราดูแล้วมันยังมีสุขภาพดีอยู่นะคะคือต้นมันยังสมบูรณ์อยู่เราก็คิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากนี้อีกห้าปี แล้วถึงจะ ทำการล้มและปลูกใหม่ นะคะแต่ด้วยด้วยความที่ว่าพื้นที่มันไม่ได้มากนัก มันมันก็เลยยังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ
เอ่อคำถามเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของอย่างบริษัทย่อยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ยู เอฟ ซี ที่ปีที่แล้วในรายงานการประชุมได้บอกว่า ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับปีหนึ่งจะกำไรจะขาดทุนสองร้อยจะปีหนึ่งจะเข้ามาสามสิบ สี่สิบปีที่แล้วเป็นยังไงครับแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไง
คือ ยู เอฟ ซี ผลประกอบการในส่วนของ ยู เอฟ ซี เขาก็ยังยังยังสามารถทำกำไรได้อะนะคะแต่ ยู เอฟ ซี เนี่ยที่เขามีปัญหาอยู่ก็คือตัวบริษัทย่อยของเขา Union Force ซึ่งเป็นบริษัท Frozen ผักผลไม้ นะคะตัว Union Force เนี่ยเอ่อเราเราอาจจะไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะ หยุดธุรกิจนี้ นะคะตัดสินใจที่จะหยุดธุรกิจนี้แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยอยู่ระหว่างหาผู้ซื้อ นะคะแล้วก็ แพ็ค สินค้าวัตถุดิบที่ค้างอยู่ในสต็อก นะคะมีเพียงเท่านั้น นะคะสำหรับตัว ตัว Union Force นั่นคือเหตุผลที่ในงบการเงินรวมของล่ำสูง นะคะถ้าเห็นงบการเงินของล่ำสูงเนี่ย มันจะมีที่บอกว่าบันทึกการได้ค่าของสินทรัพย์ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราตั้ง provision ไว้นะคะ ในส่วนที่เราคาดว่า สินทรัพย์มันจะด้อยค่าลง นะคะเราก็เลยตั้ง provision ไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านบาทนะคะ ในงบกำไรขาดทุนนะคะถ้าถ้าถ้าดูแล้วจะเห็นอยู่ในงบการเงินรวม
Provision นี่เป็นของรอบปีที่แล้วหรือปีนี้ครับ
รอบปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วแบบนี้ก็แสดงว่าสะท้อนออกไปหมดแล้ว
ค่ะ ก็น่าจะนะคะ
ครับ
น่าจะ
ฮะ แล้วก็ในเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มดิบที่ผ่านมามีราคา เอ่อเพิ่มขึ้นมาตลอดจากพันกว่าตอนนี้รู้สึกจะสองพันหก สองพันเจ็ดใช่ไหมฮะประมาณอย่างนั้นอย่างนั้นไอ้ตัวเรื่องราคาน้ำมันปาล์มดิบคิดว่าที่ราคาสูงขนาดนี้จะมีผลต่อการทำกำไรของบริษัทด้วยหรือเปล่าแล้วก็ราคาจะคงระดับนี้ไปแล้วก็ cycle ของมันจะไป low อีกทีเมื่อไหร่แล้วก็หรือว่าจะจะหมุนเวียนเป็นลักษณะแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับ
คือราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ relate กับผลปาล์มนะคะถ้าผลปาล์มปริมาณออกมาเยอะมากนะคะราคาน้ำมันปาล์มมันก็ลง นะคะถ้ามันออกมาน้อยราคาน้ำมันปาล์มมันก็เพิ่มขึ้นทีนี้จะถามว่าราคาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่หรือลดลงเมื่อไหร่ นะคะเราดูได้แค่คร่าวๆนะคะอย่างเช่นถ้าผลผลิตมันออกมาเป็นหน้าผลผลิตของมัน มันก็เหมือนกับผลไม้ที่เวลาถึงหน้าของมันราคามันก็จะถูกมากนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่หน้ามันมันก็จะแพงมากมันทำนองเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถามว่าหน้ามันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ exactly วันไหนเดือนไหนเราก็แค่ได้แต่ประมาณการนะคะทุกครั้งเนี่ยบางทีมันก็กลางเดือนมีนามันก็พีคละ นะคะแต่ปีนี้เนี่ยพีคเนี่ยมันออกมาช้าหน่อยนะคะเพราะฝนมันแล้งเนี่ยฝนไม่ตกตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะคะแล้วเพิ่งมาเริ่มตกก็คือเดือนเมษา นะคะแล้งไปประมาณสี่เดือน นะคะแล้วปริมาณน้ำฝนถ้าเทียบกับปีที่แล้ว quarter กว่า quarter ปีที่แล้วเนี่ย quarter หนึ่งเนี่ยมันได้ประมาณแปดสิบกว่า นะเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าแต่ปีนี้นี่มันเหลือหกสิบกว่า นะคะซึ่งซึ่งซึ่งมันก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยถ้ามันน้อยมันก็มีผลต่อผลปาล์มที่จะออกมา เพราะฉะนั้นปาล์มในช่วง quarter หนึ่งเนี่ยยิวก็ไม่ดีนะไอ้ที่ออกมาตอนก่อนฝนจะตกนะฮะมันเริ่มออกมา peak ตั้งแต่ประมาณสักเอ่อ week week ที่กลางเดือนมีนามันก็เริ่มออกมาละ แต่มันเป็นออกมาลักษณะแห้งๆนะคะบีบแล้วเนี่ยน้ำมันก็ไม่ค่อยออกนะคะปกติเนี่ยน้ำมันปาล์มเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำมันที่สมบูรณ์เนี่ยเวลาบีบออกมาน้ำมันจะออกมาเยิ้มเลยแต่นี่มันไม่ค่อยมีน้ำมันมันแห้งๆอะค่ะ นะคะแล้วเวลาแล้วมันก็เสีย capacity ไปด้วยเพราะว่ามันจะหีบแบบเร็วๆก็ไม่ได้เนื่องจากมันแห้งมากมันต้องค่อยๆบีบเพื่อให้น้ำมันออกมานะคะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ฝนเนี่ยมันเริ่มตกแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้นะคะนั้นถามว่าราคาเนี่ยมันจะไปยังไงนะคะราคาเนี่ยมันเพิ่มเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาตั้งแต่ quarter สี่มาจนถึงประมาณต้นเดือนมีนา แล้วมันก็เริ่มพอ peak มันออกมาราคามันก็เริ่มลง ตอนนี้เนี่ยมันก็ทรงตัว แต่ถามว่ามันจะทรงตัวเมื่อไปถึงเมื่อไหร่ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะมันขึ้นอยู่ว่าปริมาณผลผลิตเนี่ยมันจะออกมาลดลงหรือเปล่าถ้าปริมาณผลผลิตมันออกมาลดลงนะคะราคามันก็ปรับตัวขึ้น
แต่ในส่วนของน้ำมันปาล์มที่เราซื้อจากบริษัทย่อยเนี่ยเอ่อยูพอยต์ปีที่แล้วเห็นในรายงานบอกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ หรอไม่ อ๋อเพื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเราใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แบบนั้นในปีนี้คิดว่ายังคงอัตราเดิมไหมฮะที่ซื้อจากบริษัทย่อยหรือว่าจะซื้อเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืมอาจจะอาจจะถ้ามันขึ้นอยู่กับผลผลิตที่ออกถ้าผลผลิตมันออกมาเยอะเราก็สามารถซื้อได้เยอะแต่ถ้าผลผลิตออกน้อยเนื่องจากตัว Lam Soon เนี่ยมันเป็นธุรกิจโรงกลั่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ยูพอยต์ เนี่ยมีผลผลิตออกมาน้อยเราก็ไปซื้อที่อื่นได้ นะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อจาก ยูพอยต์ เพียงแต่ว่าน้ำมันที่ ยูพอยต์ ที่หีบออกมามันเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพถ้าเราซื้อเราก็อยากซื้อจากบริษัทย่อยของเรามากกว่า
แล้วแบบนี้ตัวน้ำมันน้ำมันปาล์มตอนนี้ทางรัฐบาลก็ยังควบคุมปาล์มที่ใส่ขวดอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นก็ทำให้เราไม่สามารถจะเพิ่มราคาได้
ปรับราคาไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยแต่ว่าราคาในเป็นเป็นปี๊บก็ยังราคาไม่ได้ควบคุม
ไม่ได้ เอ่อถูก
ใช่ไหมฮะ
สินค้าควบคุมก็คือห้าลิตรลงมา
ห้าลิตรลงมา
ใช่
ครับ
ถ้าเกินกว่าห้าลิตรก็ไม่ได้ควบคุมเช่นปี๊บเอ่ยนะคะแทงเกอร์เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถูกควบคุม
แล้วแบบนี้มีมีแนวทางไหมฮะที่ทำให้เราขยับราคาขึ้นได้โดยที่ไม่ผิด
ไม่ได้ค่ะอันนี้นี่ อาญานะคะ
ไม่ใช่ขยับราคาขึ้นได้ที่ไม่ได้อยู่ในในควบคุมที่บอกว่าห้าลิตรลงมาส่วนที่เกินห้าลิตรราคามัน
อ่าส่วนที่เกินเราก็ขึ้นได้ตามปกติแต่ส่วนที่ถูกควบคุมขึ้นไม่ได้ค่ะ
อัตราส่วนได้
ถ้าคุณขายไปก็คือถูกจับคดีอาญาค่ะ ดิฉันก็โดนก่อนเลยค่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่าราคาขายที่ให้เอ่อคนที่ไปขายต่อก็ปรับขึ้นแต่ว่าเขาก็จะกำไรน้อยลงหรือว่าเราจะต้องลดมา
คือ
ส่วนกำไรของเราลง
คือเขาดูอย่างเดียวนะคะคือถ้าที่ดิฉันดูเนี่ยทางด้านยี่ปงยี่ปัวอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปถ้าไม่มีคนร้องเรียนเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปแตะ เพราะฉะนั้นคนที่โดนอยู่คนเดียวก็คือโรงกลั่น นะคะโรงกลั่น นะคะจะถูกควบคุมอย่างหนักแต่ถ้าเกิดคุณอ่ะยี่ปัวซื้อเราไปแล้วไปขายเกินราคาอันนี้ถ้าไม่มีคนไปร้องเรียนเขาก็ไม่มีใครไปทำอะไร นะคะแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยไม่ได้ ทางอย่างพวกบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการโรงกลั่นทั้งหมดนี่ไม่มีใครกล้าค่ะเพราะอย่างที่บอกว่ากฎหมายค่อนข้างแรงนะคะ
แล้วแล้วมีทางที่จะเอาผลผลิตในตัวนี้ไปทำ product ตัวอื่นที่ที่ทำให้ได้ value ที่มันสูงกว่านี้หรือเปล่า
ก็ได้ค่ะอย่างเช่นไขมันผสมมาการีนที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
ฮะ ฮะ
นะคะแต่ว่า consumption ของไขมันผสมมาการีนมันไม่ได้มากเท่ากับตัวปริมาณน้ำมัน นะเราทานน้ำมันมากกว่าทานเนยเนยกับมาการีนเนี่ย
แล้วแบบนี้ในปริมาณที่ส่งออกเรามีส่งออกจำนวนเยอะไหมครับ
เออส่งออกส่วนใหญ่เราเป็นส่งออก by product ค่ะเพราะว่าพอราคาเราถูกควบคุมเนี่ยราคาน้ำมันเราเนี่ยมันสูงกว่ามาเลแน่นอน นะคะเพราะมาเลเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีควบคุมเขาปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาดแต่บ้านเราเนี่ยถูกควบคุมโดยรัฐบาลเพราะฉะนั้นตอนที่เราพีคขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะคะเมื่อตอนต้นเดือนมีนาเนี่ยสามสิบห้าบาท มาเลเนี่ยตอนนั้นอยู่ใกล้ๆสามสิบ ต่างกันห้าบาทนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาบ้านเรา นะคะมันมีแต่ของเขาอะจะมาบ้านเราหนีภาษีแต่เราไปบ้านเขาไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยส่งออกหยุดหมด แต่ตอนนี้เห็นน่าอาจจะน่าได้เพราะตอนนี้ราคามันบางช่วงเนี่ยมาเลเขาก็สูงกว่าเราราคาเราก็ต่ำลงมาก็จะมีการส่งออกไป
แล้วแบบนี้คิดคิดเป็นต้นทุนต่อต่อหน่วยเนี่ย ที่เราผลิตกับทางมาเลผลิตนี่ เปรียบเทียบกันแล้วต้นทุนที่ไหนถูกกว่ากัน
มาเลสิคะแพนเขาใหญ่กว่าเรา นะคะแพนเขาใหญ่กว่าเราแล้วเขาเดินเต็ม capacity มากกว่าเรา นะคะมาเลต้นทุนถูกกว่าอยู่แล้วแล้วก็ยิวเขาก็ดีกว่าเรานะคะบ้านเรา รัฐบาลนะคะ subsidize นะคะส่งเวลาราคาตกก็เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรแต่ของเขาเขาไม่ได้ดูแล อย่างนั้นบ้านเขาเนี่ยการปลูกปาล์มเนี่ยเขาให้กับเอ่อ corporate ก็คือตัวบริษัทเขาไม่ได้ให้รายย่อยแต่บ้านเราเนี่ยสนับสนุนรายย่อยนะคะที่ดินทั้งหมดเนี่ยที่จะที่ยึดจากสัมปทานไปก็เพื่อไปแจกรายย่อยอะไรอย่างเงี้ยคือคือมัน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  manage ด้วยความต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็น corporate เนี่ยไซส์มันใหญ่กว่าแน่นอนต้นทุนมันต้องถูกกว่า
อย่างนั้นแนวโน้มในปีนี้ว่าอย่างอย่างผมดูนะฮะยอดขายปีที่แล้ว คิดว่าลดลงใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ตัวกำไรเพิ่มขึ้นเพราะว่ากำไรต่อหน่วยเพิ่มขึ้นในช่วงที่ต้นทุนเราถูก
เอ่อยอดขายเนี่ยนะคะมันลดลงเนี่ยเพราะว่าราคาต่อหน่วยน้ำมันเนี่ยมันลดลง
ใช่ไหมครับ
นะคะราคาต่อหน่วยน้ำมันเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยถัวเฉลี่ยเนี่ย นะมันต่ำกว่าปีหนึ่งสอง นะคะมันต่ำกว่าปีหนึ่งสองปีหนึ่งสองเนี่ยมันสูงกว่า นะคะอย่างปีหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยถัวเฉลี่ยน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยมันมัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบาทยี่สิบสี่บาทอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ปีหนึ่งสองเนี่ย มันยี่สิบเก้าบาทถ้าดิฉันจำไม่ผิด นะคะมันต่างกันเพราะว่ามันต่างกันอย่างเงี้ยมันมันเทียบไม่ได้ค่ะแต่ถ้าถาม volume แล้วเรา volume เราเพิ่มขึ้น นะคะทีนี้การที่จะทำกำไรตรงนี้เนี่ยมันไม่อยู่ที่ว่าราคาขึ้นหรือราคาลงมันอยู่ที่ว่า status ของสต็อกคุณมากกว่า นะคะว่าสต็อกคุณเป็นยังไงถ้าราคามันกำลังลงแล้วคุณมีสต็อกที่ราคาแพงๆอย่างเงี้ยคุณก็ขาดทุน นะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ จะสามารถจะทำกำไรได้ดีก็คือสามารถบริหารจัดการต้นทุนของน้ำมันปาล์มกับราคาขาย ถ้าคุณบริหารจัดการให้มันไปด้วยกันได้มันก็คือกำไร เนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะปาล์มออยล์ถัวเฉลี่ยยี่สิบเก้าบาท นะคะปีนี้ถัวเฉลี่ยมันแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาท นะคะปีหนึ่งสามมันต่างกันต้อง สี่ห้า บาทนี่แน่นอนราคายอดขายก็ลดลง
แล้วอย่างเฉลี่ยของปีหนึ่งสี่นี่นะฮะ
หนึ่งสีสูงขึ้นค่ะ
สูงขึ้นก็อยู่ระหว่างยี่สิบสามกับยี่สิบเก้า
ไม่ค่ะ สูงขึ้นกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็แบบนี้ก็เกินกว่ายี่สิบเก้า
เกินค่ะ
แบบนี้ก็
สามสิบอัพค่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่าปีนี้ผลการผลกำไรก็น่าจะ drop
อันนี้ยังตอบไม่ได้นะคะขอรออีกสองอาทิตย์แล้วกัน <laughs> คิวหนึ่งยังพูดไม่ได้ค่ะ นะคะถ้าผลประกอบการคุยไม่ได้
แต่นี้ในจำนวนของสต็อกนี่คิดว่า manage อย่างที่บอกว่าบริหารเกี่ยวกับเรื่องสต็อกนี่ตกลงสต็อกเป็นไงฮะเตรียมไว้พร้อมหรือเปล่า
ก็เราก็ดู the best นะนะคะ แต่มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามันเหมือนหุ้นนะคะคุณรู้ไหมคะอีกสองวันมันจะขึ้นไหม หรือมันจะลง นะคะเราก็ตอบไม่ได้ค่ะ นะคะมีคำถามอีกไหมคะท่านอื่นมีไหมคะ ถ้าไม่มีวาระนี้มันเป็นวาระรับทราบอะนะคะเราก็ถือว่าผู้ถือหุ้นรับทราบนะคะรายงานประจำปีสองห้าสอง สองห้าห้าหกของคณะกรรมการนะคะ